สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวเป็น อี พี ที่สองครับ ไปดูกันครับว่ามีอะไร และนี่ก็คือคามาโดะทันจิโร่ครับ พระเอกของเราจากเรื่อง Demon Slayer ไปดูข้างในเลยดีกว่าฮะว่ามันสวยแค่ไหน แบรนด์เพรสโต้ครับ
เราจะเริ่มประกอบกันเลยฮะ
แกะออกมาแล้วก็จะมีตามนี้เลยครับ ส่วนขาครับ ส่วนลำตัวฮะ หัวครับ อืม ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ ส่วนนี้ครับ ดาบสีดำของทันจิโร่ฮะ โอเค เรามาประกอบกันเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น ก็เอาส่วนตัวเสียบเข้าไปตรงนี้
ต่อไปหัวฮะ ถึง ตอนประกอบก็ระวังนิดนึงนะฮะ ต่างหูตรงนี้ ระวังหลุดออกมานะ น้องๆคนไหนที่ประกอบเองก็ ดูดีๆแล้วกันนะฮะ คามาโดะทันจิโร่ สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย โอ้ย ดาบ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  โซนมา ตัดแป๊บหนึ่งนะครับ
เราเสียบไปเลยครับ ตึง ดาบครับ เข้าไปใส่ดาบเข้าไป ขอประกอบดาบแป๊บนะ โอเค ทันจิโร่ถือดาบนะ ก็ฐานครับประกอบลงไป เสียบตัวนี้เข้าไป เรียบร้อยครับ คามาโดะทันจิโอันนี้เป็นเวอร์ชัน Liberation Star สวยจริงๆ สวย
มันสวยมากเลยอ่ะ อืม สำหรับใครที่ดูอนิเมะเรื่องนี้นะฮะ รับรองว่าต้องอินแบบผมแน่ๆ จริงก่อนหน้านี้คือผมก็ไม่คิดว่าแบบ การ์ตูนเรื่องนี้ มันจะสนุกขนาดนี้ เพราะว่าเห็นมีคนเขาบอกมาว่าเฮ้ยมันสนุกนะ จนกระทั่งพอมันเข้า Netflix ใช่ พอเข้า Netflix ผมก็เลยแบบกดเข้าไปดู พอดูตอนแรก อ้าว สนุก ยาวเลยครับทีนี้ติดฮะ พอดูจบ คิดว่ามันจะมีซีซั่นสองต่อ ยังครับ จะไปหาที่ตั้งโชว์ครับ สำหรับ อี พี ที่สองนะครับ ก็เป็นนี่ครับ รีวิวแล้วก็แกะออกมาเรียบร้อยครับ ก็คือเจ้าคามาโดะทันจิโร่จาก Demon Slayer ครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ รายละเอียดสมจริงสวยมากเลยครับ ก่อนอื่นผมจะไปหาที่เก็บแล้วครับ เพราะตอนนี้ก็คือตู้เต็มแล้วฮะ ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนเหมือนกัน เต็มไปหมดแล้ว วางบนโซฟาก็ได้ อืม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่างๆของผมที่ผ่านมา ทิ้งช่วงนานไปหน่อยติดงานครับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ว่างเพราะว่ามีโควิด ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ อี พี ต่อไปผมจะพามารีวิวกล่องอะไรหรือจะมารีวิวอะไรก็แล้วแต่ก็ รอติดตามชมครับ เอ่อสำหรับ น้องๆคนไหนนะฮะอยากให้พี่รีวิวของเล่นที่อยู่ในบ้านก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะพยายามเอาของเล่นออกมา รีวิวนะครับ คืออยากดูของเล่นชิ้นไหน เช่น สมมุติพี่มีของเล่น Toy Story หรือเปล่า พี่มีของเล่น Ultraman หรือเปล่า พี่มีของเล่น Digimon หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ ลองเสนอมาได้ครับ ถ้าผมมีผมจะเอามารีวิวครับ เอามารีวิวให้ดู สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย คามาโดะมาบ๊ายบายเร็ว ตึง